ท่านผู้ชมครับเมนูของเราครับท่านผู้ชม นะฮะนะฮะเอ่อวันนี้เราจะมาทำน้ำพริกมะเขือ ท่านผู้ชมครับมักพริกพริกมะเขือเปราะก็จะมีมะเขือสี่ลูกนะฮะแล้วก็มีในส่วนของกระเทียมพริกนะครับแล้วก็มีในส่วนของเอ่อ ปลาร้าบองครับท่านผู้ชมเราจะใส่ปลาร้าบองท่านผู้ชมครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าน้ำพริกมะเขือของเราจะเป็นไง เราจะนำเอามะเขือของตรงส่วนตรงนี้ลงไปต้มก่อนครับท่านผู้ชมครับครับนำมะเขือ นำพริกลงไปต้มให้นิ่มเลยครับท่านผู้ชม ส่วนปลาร้าเดี๋ยวทีหลังครับท่านผู้ชม นำมะเขือก่อน ครับตอนนี้เราต้มมะเขือเสร็จแล้ว เราก็จะนำเอามะเขือครับท่านผู้ชมที่ต้ม นะฮะสุกแล้ว นะครับท่านผู้ชมเอามาตำ ตำเป็นน้ำพริกเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชม เราก็ นำปลาร้าครับ นำปลาร้ามาต้ม สักน้อยหนึ่งครับท่านผู้ชม นะครับต้มปลาร้า หลังจากที่เราใส่มะเขือไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็จะเริ่มตำครับท่านผู้ชม ครับตำ ตำมะเขือกับพริกนะครับให้แห้งเลยท่านผู้ชมครับ ให้ละเอียด ครับท่านผู้ชม และเสร็จแล้ว นะครับท่านผู้ชมเราก็นำเอาในส่วนของ นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจะเอา ในส่วนของนะครับ แจ่วบองครับท่านผู้ชม แจ่วบองเราจะนำเอาแจ่วบองนะครับ ไม่ต้องเยอะใส่ลงไปเลยนะใส่ลงไปหน่อย นะครับพอ นะเราเสร็จแล้วเราก็จะ ตำครับท่านผู้ชม ครับตามด้วย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่เราต้มให้สุกแล้วใส่ลงไปหน่อยนึงครับท่านผู้ชม ครับแล้วก็ นะครับถ้าทำน้ำพริกมันต้องมีน้ำนะครับใส่ลงไปหน่อยเป็นน้ำต้มมะเขือนี่เอง นี่ครับท่านผู้ชม เราก็จะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึง แล้วแต่ความชอบครับ เราก็จะได้ในส่วนของน้ำพริกครับท่านผู้ชม น้ำพริกมะเขือครับท่านผู้ชมของเราก็ได้แล้วครับท่านผู้ชม ทานกับแจ่วบองครับท่านผู้ชม ครับเราก็จะทำการตักนะครับ เออยังตักไม่ได้ลืมครับท่านผู้ชม เราจะใบมังลักใส่ลงไปหน่อยนะครับ ใส่ใบมังลักลงไปเพื่อเพิ่มความหอม นะครับนี่ครับ คลุกเคล้าในความหอมนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วเราก็จะทำการตักเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมก็จะได้ น้ำพริกมะเขือแล้วครับท่านผู้ชมนี่น้ำพริกมะเขือครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ น้ำพริกมะเขือ ครับโรยด้วย หน้าโรยหน้าด้วยผักอีตูเลยครับท่านผู้ชม เป็นนะฮะผักที่เราปลูกเอง นะครับ นะครับ โอเคเราก็จะได้ ในส่วนของน้ำพริกแล้วครับท่านผู้ชมน้ำพริกมะเขือ นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็จะทานร่วมกับในส่วนของ นะครับตำลึงครับ นี่ครับน้ำพริกมะเขือ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วท่านผู้ชมเชิญดูได้เลยครับน้ำพริกมะเขือครับ นี่ครับ รับรองได้อันนี้เป็นแครอทต้มอันนี้แตงกวาสดอันนี้เป็นยอดตำลึง นะฮะเป็นผลผลิตจากบ้านเราทั้งนั้นนี่ครับ เมนูของเราวันนี้ก็นำนะเสนอด้วยน้ำพริกมะเขือใส่แจ่วบองครับท่านผู้ชม นะครับเมนูนี้นะฮะ อร่อยครับท่านผู้ชมหากใครชมแล้วนะฮะ ต้องการสูตรนะฮะก็ทำตามตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวในคลิปผมจะทำรายละเอียดของสูตรอาหารอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ น้ำพริกมะเขือแจ่วบองครับท่านผู้ชมครับ